เอาพี่แม่
แหมอ่ะ
เอายัง
มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เริ่มถามเลยเอา
อยากให้น้องร้องบอกพี่อีกสักที งาน 46 ปีเรามีอะไร กิจกรรมเด่นเด่นๆอ่ะช่วยเน้นหน่อย ว่าวันนี้ Sainoi เรามีอะไร
ถามดีถามดี
ออมีงานสังสรรค์และงานบุญ ทอดพระป่าสนับสนุนก็เชิญได้ ชิงโชคชิงรางวัลนั่นก็มี
ตรงไหนเนี่ยพ่อ
20 บาทได้รถฟรีขี่สบายสบาย
โอ้โหรถฟรีรถฟรี
งานออกงานช้อนไข่ได้รางวัล 10 บาทเท่านั้นนะเชิญช้อนไข่ ไข่เล็กไข่ใหญ่ไข่หลากสี ถ้ามีบัตรช้อนฟรีนะพี่ชาย
เอ๊ะนั่นไข่อะไรใบเล็กเล็ก
ก็ต้องเป็นไข่เด็กอะจึงไม่ใหญ่อะ
เอ๊ะนั่นไข่อะไรใหญ่เท่าถาด
ถ้าต้องเป็นไทยประหลาดอันนะเขาโชว์ไว้
อะ
เอ๊ะนั่นไข่อะไรใหญ่เต็มกระป๋อง
ก็ต้องเป็นใครคนร้องอันนี้ยังไง
เฮ้ย ยังไงเนี่ยพ่อเมื่อกี้พูดจะโดเด
แหมใครคนร้อง ใครคนร้อง ขอพ่อดูใกล้ๆชัดๆหน่อยแหมใครคนร้อง
เบะ
ไข่
มันเป็นยัง
ตลอดเลย
อะไรเนี่ยพ่อ
ไงมันเป็นยังไงอะ
ตั้งแต่โดเดแล้วนะ
อะไรเนี่ย
เต็มกระป๋องเลยฮะ
พ่อนะ
อะตั้งแต่โดเดแล้วพ่ออะ
คิดกันไปใหญ่แล้ว
อะไรเนี่ย
คิดดิคิดดิ
พ่อนี่หมายถึงไข่ใหญ่เต็มกระป๋องกินนี้ พ่อไปช้อนไข่ตรงนู่น ไข่จันจันทา
ช้อนเหรอ
ไข่ชิงรางวัลของอาจารย์จันทรา
อ๋อไข่อาจารย์จันทานะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไข่ชิงรางวัลพ่อ
อ๋อ
อ่านั่นแหละ
อ๋อไข่ของอ่ะ
พ่อไปช้อนเก็บไว้ก่อนขึ้นมาเวทีเนี่ยช้อนไว้เต็มกระป๋องเลย ยังไม่ได้เปิดลุ้นสักใบเลย
นะ โอ้โหเดี๋ยว
อ่างั้นเดี๋ยวไปลุ้นกัน
เดี๋ยวไปช่วยไปจับไปคำไปลุ้นเลยอ่า
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวหลัง
อ๋อ
ลงหลังจากลงเวทีนะ
อ่ะแม่ขึ้นมาใหม่แม่
อย่าอย่าเป็นอย่างที่พ่อคิดนะอ่ะ
พ่อนะ
เอ๊ะนั่นไข่ของใครใหญ่เต็มกระป๋อง
ก็ต้องเป็นใครคนร้องอันนี้ยังไง
เอ๊ะนั่นไข่ของใครใหญ่เต็มหม้อ
เราต้องเป็นไข่ผู้พ่อพ่ออยู่ในหม้อใหญ่
ฮะ โอ้โหสุดยอดมาฮะ
โอ้โห
สุดยอด โอ้โห
อะไรเนี่ย
คนในหม้อใหญ่เลยเหรอพ่อไข่อะไร
ขอบคุณมากขอบคุณมากคิดไม่ออก คิดไม่ทันอ่ะ
ไข่อะไรเต็ม
เนี่ยฮะ หม้อ
โอ้โห
หม้อ
ธรรมดาไม่ได้เหรอ
อืม
อ่าอ่า
เป็นไง
ขอบคุณขอบคุณ
เป็นไง
นี่นี่นี่ไอ้ไข่ของพ่ออะไรเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก รองสุมารินอะ
เขาเขาต้มไว้
ลองสุมาลิ
เอ่อ
เขาต้มไว้
นพ่อ
รองสุมาริน
ให้เราอ่า
รินมันพันกันไปมั่วไปหมดแล้วเนี่ยอะ
ต้มไข่ไว้ให้ ว่าจะให้ไปกินหลังแสดงอะแสดงไม่ดีไม่ให้กินนะพ่อนะ
อ่า ใช่ใช่
โอ้ต้มไว้เต็มหม้อเลย
ไม่รู้ว่าจะดีป่ะเนี่ยแบบติดติดขัดขัดๆตลอดเลย
สงสัยคงไม่ได้กินละพองานเนี้ย
แหมกินเถอะกินเถอะ แม่กินไหมแม่กินไหม
กินสิพ่อต้องแบ่งด้วยนะ
แม่เกริ่นใหม่แม่เกริ่นใหม่
ให้กินทั้งหมดเลยพ่อจะไปกินโต๊ะจีนข้างล่างเนี่ยอะ
ลูกไข่ อ้าว
ไม่กินไข่ด้วยกันแล้วพ่อ
เอ๊ะนั่นไข่ของใครใหญ่เต็มหม้อ
ก็ต้องเป็นไข่พ่อพ่ออยู่ในหม้อใหญ่
อยู่ในหม้อใหญ่
เชิญทุกท่านช้อนไข่จะได้รางวัล มีของขวัญกลับบ้านสบายใจ
ค่ะเอชา
ค่ะเอ
เอชา ชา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 น้อยแม่แหมแหมแหมอะ
นี่พ่อ
แหมวันนี้
ทำไม
เรามาคุยมาร้องจีบกันเนี่ย
มาเล่นนี่รู้จัก
รู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันหรือยัง
นั่นน่ะสิรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันไหมเนี่ยพ่อ
อยากรู้จักเหรอ
ทำตัวเป็นวัยรุ่นไปได้ ต้องคอมเมนต์ต้องเม้นก่อนต้องแชทก่อนถึงจะรู้จักชื่อกัน
ทำไมทำไม เม้นไฮไฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหอะ
เม้นแล้วค่อยถามชื่อไงพ่อแหมเด็กสมัยนี้
แม่
อ่า
ลองแนะนำสิพ่อ
เดี๋ยวพ่อแนะนำคนแรกเลยกัน
พ่อชื่ออะไรเนี่ยพ่อ
จ้าจ้ะ
สวัสดีครับ ผมนายจตุรวิทย์ชาวใบนาครับ ผลงานที่สร้างชื่อให้กับโรงเรียนคือ ชนะเลิศการประกวดแต่งเพลงคุณธรรม ระดับงานหัตถกรรม และศิศิลปกรรม ระดับภาคกลางภาคตะวันออกครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น พูดไม่ออกแต่ว่าผลงานก็ทำได้อะ
สวัสดีครับ ผมนายเอกภพแตงตาล ผลงานที่ทำให้กับโรงเรียนนะครับ คือได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันมวยปล้ำชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับ ที่จังหวัดตรัง
นี่นี่นี่แหมมวยปล้ำมวยปล้ำเอา
สวัสดีครับ ผมนายสุภเลิกดำรงค์วงกำพวง
ใกล้ๆนะพ่อไม่ได้ยิน
เป็นประธานนักเรียนโรงเรียน Sainoi ปีการศึกษา 2552 ครับ และรางวัลเด่นๆที่ได้รับก็คือรางวัลเหรียญทองการชนะเลิศประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคกลางและภาคตะวันออก 2 ปีซ้อนครับพ่อ
อ่ะ อ่า
เก่งนะ
อ่า
เก่ง
พ่อเนี่ย
เก่ง
เก่ง
พ่อคนต่อ
จ้ะพ่อ
เก่ง
ไปพ่อ
เก่งเก่ง
เป็นประธานด้วย เอามีกิจกรรมอีกอ่ะ
ได้บทพูดแล้ว
อ่ะ ได้บทพูด มายืนทำอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิริชัยชนะประทีปเป็นประธานนักเรียนโรงเรียน
พูดซะหน่อย
Sainoi ปีการศึกษา 2553 ครับ
นี่นี่นี่
แล้วก็เป็นนักมวยปล้ำจังหวัดนนทบุรีครับ
บอสใหม่ของเรานะพ่อนะ
รางวัลที่ได้รับครับ
โอ้โห
เป็นได้
พูดนานเลยเว้ย
รางวัลเหรียญทองแดงกีฬามวยปล้ำชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จังหวัดตรังครับ
อ่า
แม่ประธานคนใหม่อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจับมือกันหน่อยเนาะ
โอ้โห ส่งมอบตำแหน่งกันแล้วอ้าวส่งมอบตำแหน่ง
มอบงานส่งมอบงานกันเอา
จ้ะ
ส่งมอบตำแหน่ง อ่ะ ต่อมาเลย
อ่าพ่อไทยแท้เอา
ขอร้องเป็นเพลงฉ่อยได้ไหมจ๊ะ
พอได้จ้ะตามสบายพ่อเลย
อ่าได้ได้อ้าวมีผล
ตอนนี้ฉันต้องขอแนะนำตน ฉันนี้เป็นคนประเทศไทย ชื่อเด็กชายจิรวัตรโงนมะนีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน Sainoi วัดไทรใหญ่ต่อมาก็จะพูด เรื่องผลงานแต่คงต้องใช้เวลานานเพราะมีมากมาย ชนะเลิศการแข่งขันพูดภาษาต่างประเทศโอเค no yes ฉันพูดได้สบาย ต่อมาหากพูดแล้วก็ปลื้มจิต เป็นกำไรชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนปี 52 เป็นตัวแทนของประเทศไทย ไปเรียนไปเผยแพร่วัฒนธรรม ของไทยงามๆในเมืองใหญ่ ไปอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นสวรรค์ดินแดนที่หลายๆ คนอยากไปเป็นอย่างไรครับทุกท่านผลงานของผมนี้
เป็นไงพ่อ
จบแล้วเหรอ
เป็นอย่างไรครับทุกท่านผลงานของผมนี้ถ้าหากว่าดี จะดีไหม
อะไร อะไร จบแปลกๆก่อนสดแม่ก่อนสด
มันเป็นกรสดนะจ๊ะพ่อเดี๋ยวฉันต้องขอแต่งก่อน
เอ้า
พ่อนึกต่อสิ
เป็นอย่างไรครับทุกท่านผลงานของผมนี้ช่วยตอบมาที ว่าดีไหมถ้าดีก็ช่วย ปรบมือหน่อยให้เด็กตัวกระจ้อยมีกำลังใจ เพื่อในอนาคตวันข้างหน้า เด็กตัวกระจ้อยนี่นาจะเติบใหญ่ เป็นคนดีของสังคมมีอุดมการณ์พร้อมพัฒนาสืบสานความเป็นไทยถ้าเอชา
เอชาเอชา
เอชา
ชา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 
ชาชาชาน้อยแม่
น้อยแม่ เด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ
นี่นี่ ฝ่ายพ่อนี่หมดหรือยังจ๊ะเนี่ย หมดแล้วนะมาฝ่ายแม่บ้างค่ะ
อะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปทุมเงินพรหมเกตจันทร์ อดีตเป็นนักฟุตซอลหญิงโรงเรียน Sainoi และได้มีโอกาสไปฝึกซ้อมกับทีมอาร์เซนอลค่ะ
โอ้โหตัวแค่นี้เป็นนักฟุตซอลไปเอ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัชนีกรเนียรัตน์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ทับ6ผลงานที่ทำให้กับโรงเรียนนะคะ เป็นนักร้องนำวงลูกทุ่งโรงเรียน Sainoi ค่ะ และได้รับเหรียญทอง การประกวดการแข่งขันร้องเพลงกล่อมลูกภาคกลางค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกันพิรมคำสานะคะ เป็นนักแสดงเพลงพื้นบ้านของโรงเรียน Sainoi ค่ะ ได้นำทีมนักแสดงไปแสดงที่ในงานวันเยาวชนแห่งชาติค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะคนสุดท้ายแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรยาสินธนาไพศาลได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดพูดในที่ชุมชน ในหัวข้อการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงในงานชุมนุมยุวเกษตรกรแห่งประเทศไทยค่ะ
อ่ะหมดแล้วนะแม่นะ
ที่พวกเราพูดนี่เราไม่ได้โอ้อวดอะไร เราอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า
บอกให้พี่ๆศิษย์เก่าได้รู้ว่าน้องๆเราก็สามารถสร้างผลงานกันได้
ใช่แล้ว
และเราก็ต่างคนต่างผลงานแต่มารวมกันเป็นเพลงฉ่อยขึ้นมาได้นะจ๊ะพ่อ
อ่าเพราะว่าพวกเรานั้น
ใช่ พวกเราสามัคคีกัน
อ่า
ค่ะแล้วต่อ.